โอ้ย ควันไฟ เฮ็ดนั่งกินเหรอ
โอ้
ว้าว
ผัดข้าวใส่ไข่กินมื้อเว็น
ว้าว ตอกไข่มือเดียว
โอ้ ยังมืออาชีพ
โอ้ ตอกไข่มือเดียวด้วย
ผัดกินแบบบ้านๆ เอาไข่ให้สุกก่อน
โอ้ ต้องมันนั่นไข่ซะก่อน
ให้ไข่ให้สุกก่อน
เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ
มันยังบ่คาว นี่ล่ะ ใส่ผักก็บ่ได้ ลูกบ่กินผัก
ลูกชายก็กินผัก เอามา ย่านเจ้าดึก <laughs> บ่ต้องดึกคือเพิ่นดอก เฮ็ด
ใส่ลงไป
ผงนัว
ใส่ลงไป น้ำตาล
น้ำตาล
ใส่อีกจักหน่อย หวาน มันต้องแซ่บ
เออ ที่ขาดไม่ได้คือ
เสริมสีสัน
โอ้ ลืมเอานั่นมาให้เจ้าเตะ เออ เดี๋ยวไปมาให้เขาเดี๋ยวเด้อค่ะ
นี่ ใส่ลงไป ไฟต้องแฮงๆ
ที่ขาดไม่ได้คือ
น้ำปลาแดกนะ
ของแซ่บของนัว
ใส่จักหน่อย พอละ แซ่บครับ ไฟต้องแฮงๆ ช่วงนี้ มันยังบ่ติดกระทะ ถ้าไฟค่อย ข้าวมันสิติดกระทะ เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะ
โอ้ย แต่กี้นะ ไปเฮ็ดอยู่ภัตตาคาร เอ้ย เฮ็ดให้ระดับหัวหน้ากิน
โรงแรมห้าดาวอ่ะ
เออ ห้าดาว
โรงแรมห้าดาว ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
เบิ่งเปียก
โอ้โห มืออาชีพ โอ้โห ปุ๊บ โอ้โห
เห็นบ่นะ ถ้าไฟแฮงๆ ข้าวมันสิบ่ติดกระทะ ถ้าไฟค่อยข้าวมันสิติดกระทะ
เมื่อนั้นข่อยผัดลองเบิ่ง
เป็นจั่งใด แซ่บบ่
ข้าวติดกระทะ
ติดบ่ ช่วงนี้ต้องเฮ็ดให้ไฟแฮงๆ กระทะฮ้อนๆ ข้าวยังบ่ติด ปลาจักหน่อย
ชอบหวาน
หวานแล้ว
อื้อหือ
เห็นบ่
หอมมาแล้วพี่ หอมไข่มาแล้ว
เห็นบ่
ใส่ไข่จักหน่วย
สอง
เออ
ดีเข้ามันแตกๆ จักหน่อย
แซ่บมาก
ถ้าเฮาเฮ็ดกินธรรมดา เฮาเฮ็ดกินเฮาก็ใส่ผักได้ อันนี้ลูกบ่กินผัก หอมมาแล้ว
หอมมาแล้วค่ะ เป็นเม็ดสลวยดีเนาะ ข้าวนะ
เฮ็ดกินง่ายๆ เฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ เฮ็ดอยู่นาก็ได้ ยามเฮาไปอยู่นาบ่มีผักมีหยัง เฮาเฮ็ดแต่ผัดใส่ไข่จั่งซี้กินมันง่าย
อืม
กินนะ
พอละ
เอามา
พูดแล้ว
ข้าวผัดใส่ไข่พี่น้อง แซ่บๆ นะ ได้เวลาไปกินแล้ว เห็นบ่
หิวข้าวพอดีเลย
ลูกหิวข้าวพอดี
ลูกเฮ็ดเวียกแม่เนาะ มา
จ้ะ
หอมมาเลย
นะ เอาไปกิน ส่ำนี่แหละ เฮ็ดแนวกินเฮ็ดบ่ยากดอก
โอ้ หอมมาก